มื้อนี้ก็จะเฮ็ดสังขยาทุเรียนเด้อจ้า ส่วนผสมก็จะมีเนื้อทุเรียน กะทิ มีไข่ มีแป้งนะจ๊ะ น้ำตาลกับน้ำกับเกลือเด้อจ้ะ ส่วนผสมเข้าด้วยกันเด้อจ้า ผสมแป้งกับทุเรียนจะใส่แป้งหลายจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าจะเฮ็ดแบบแข็งๆจักหน่อย ถ้าเรา อั่น ใส่ไปเลยเดี๋ยวแป้งมันจะเป็นก้อน ใส่กะทิลงไป ใส่ไข่ก่อน จริงๆเขาใส่ไข่สองฟองเด้อจ้ะเด้อ แต่ไข่บ่มี ใส่ฟองเดียวจ้า ใส่แป้งแทน ใส่กะทิลงไป ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่นมจืดจ้ะ แทน แทนน้ำเปล่าเลยจ้ะ มันจะได้ประมาณนี้จ้า น้ำตาล ใส่โถปั่นไปปั่นจ้ะ มันจั่งสิเนียนจ้ะ ปั่นเรียบร้อยแล้วจ้า เอาไปกวนเด้อจ้า ไปกวนในไฟอ่อนๆเด้อจ้ะ ปกติจะกวนในน้ำร้อนนะจ๊ะ แต่ว่ามันช้าเนาะ ก็เลยแบบว่า กวนเลยจ้ะ กวนในหม้อใส่ไฟอ่อนๆเอา ใกล้จะได้ที่แล้วจ้า คนอีกจักหน่อยแล้วก็ใส่ได้แล้วจ้า ก็จะมาเก็บใส่กล่องเลยจ้า ไว้กินโดนๆจ้า ยังบ่ทันได้เย็น สังขยาทุเรียนของเราแล้วจ้ะ ฝามันหายจ้ะ ต้องใส่หมวกอาบน้ำปิดเอา มาชิมกันเด้อจ้าบัด จริงๆแล้วมันเอาขนมปังจิ้มแต่เราบ่เฮ็ด เราจะเอาแบบเฮ็ดข้นนิดนึงคล้ายๆสังขยาใบเตย เพราะว่า บ่มักจิ้ม อันนี้มันยังบ่ทันได้เย็น ถ้าเย็นแล้วมันสิแข็งขึ้นกว่านี้จักหน่อยหนึ่ง กินอิ่มแล้วจ้ะ เก็บไว้ซะก่อน การเก็บก็ใส่ถุงพลาสติกปิดข้างหน้ามันไว้ก็จ้ะ ประมาณนี้จ้า